วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นายปดิพัทธ์ สันติพาดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกล แสดงความเห็นกรณีมีรายงานข่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง จะมีการหารือกันในวันนี้ ประเด็นการนำจำนวนราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทย มาคิดคำนวณจำนวนสสที่แต่ละจังหวัดพึงมี และแบ่งเขตเลือกตั้ง เนื่องจากมีหลายฝ่ายในสังคมทักท้วง ประเด็นหารือรวมถึงอาจพิจารณายื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยในเรื่องนี้ด้วย นายปดิพัทธ์กล่าวว่าก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลเคยแสดงความกังวลว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ไม่ชัดเจนอาจนำไปสู่การเลือกตั้งโมฆะเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตรวมถึงการตั้งคำถามว่าการนับรวมราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยนั้นเป็นสิ่งที่กกต.เคยทำมาก่อนหรือไม่หากเคยทำมาก่อนก็ไม่น่าต้องกังวลอะไรแต่หากไม่เคยทำมาก่อนครั้งนี้ก็ไม่ควรทำเช่นกันหลังจากนั้นกกต.ก็ออกมาชี้แจงว่าการประกาศจำนวนราษฎรในอดีตก็ทำเป็นประกาศรวมที่นับทั้งคนสัญชาติไทยและคนที่ไม่มีสัญชาติไทยเพิ่งจะมาแยกคนสองกลุ่มนี้ออกจากกันในประกาศจำนวนราษฎรวันที่ 31 ธันวาคม 2557 แต่กกต.ก็ยังไม่ได้ตอบคำถามของพรรคก้าวไกลว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเช่นปี 2562 ได้คิดรวมคนที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณด้วยหรือไม่นายปดิพัทธ์กล่าวต่อว่าตามกฎหมายการเลือกตั้งควรมีขึ้นไม่เกินวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ทั้งที่ประชาชนมีความหวังในการเลือกตั้งเพื่อจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่จากการทำงานของกกต.ปัจจุบันไม่ได้ทำให้ประชาชนรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งที่ทะเบียนราษฎรออกมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 แต่ตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มพบกลไกที่ย้ายเขตเลือกตั้งเพื่อให้เกิดความได้เปรียบทางคะแนนเช่นจังหวัดพิษณุโลกเขต1มีความพยายามตัดพื้นที่ที่ตนทำงานอย่างต่อเนื่องออกไปและเอาพื้นที่ของนักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นฝ่ายรัฐบาลมาเติมแทนและนอกจากนี้ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับระบบรายงานผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ทั้งที่กกต.ได้รับงบประมาณจัดการเลือกตั้งเกือบ 6,000 ล้านบาท